เลขแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะหนึ่งเลขหนึ่งก็คือพระอาทิตย์ถูกไหมคะเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์นะคะเลขแปดคือราหูนะคะราหูเนี่ยไม่ยอมพระอาทิตย์อยู่แล้วถ้าใครเอ่อเรียนรู้เรื่องเจ็ดตัวเก้าฐานเนอะก็จะรู้เลยว่าพระอาทิตย์นะคะกับพระราหูเนี่ยเขามีปัญหากันนะเขาทะเลาะกันมากจนพระอาทิตย์ก็สู้กันหลายวันหลายคืนราหูก็สู้กันหลายคืนหลายคืนแล้วมันเรียกว่า ตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเลขที่เข้มแข็งมากๆนะคะเป็นเลขที่เข้มแข็งมากๆจนจบจบแล้วก็ต้องมีพระพฤหัสมาช่วยนะคะเพื่อฟันราหูขาดแต่ราหูนั้นไม่ยอมตายนะจ๊ะเพราะว่ากินน้ำอมฤตเข้าไปถูกไหมคะก็เลยไม่ตายสุดท้ายนะคะก็บอกว่าเลขนี้เป็นเลขที่แรงทั้งคู่เลยเลขแรงทั้งคู่เลยอันนี้ครูก็แนะนำให้คุณสวดมนต์นะคะถ้าเป็นคนจีนเขาใช้นะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งคือเหมือนว่ามันแรงกับแรงแต่ถ้าคนที่อยู่ดวงแรงๆได้อะ คนนั้นจะต้องเป็นไงคะดีกว่าถูกไหมคะคุณรู้ไหมเหมือนทางสามแพร่งอ่ะเออเหมือนทางสามแพร่งใครว่าไม่ดีแต่บางคนอยู่แล้วเพ่งแล้วปังเพราะว่าเขาอยู่กับสัมภเวสีได้อยู่กับสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะเรียกว่าถ้าตัวคุณนะอยากจะดีนะคะก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระถ้าไม่ดีนะคะก็จะมีปัญหานะคะมีความทุกข์ง่ายมีคดีความง่ายนะคะดิ้นรนนะคะเป็นคนบ้าบิ่นนะคะเขาบอกว่าเลขนี้เป็นเลขเผด็จการมีชอบวางอำนาจนะคะอ่าเรียกว่าขุนพล กับ อ่าอ่าเลขหนึ่งนี่ก็คือขุนพลนะพระอาทิตย์นะเอ่อเลขแปดราหูก็คือนักธุรกิจสีเทาอ่ะคิดดูดิมันรวมกันอ่ะ อ่าคิดคิดถึงอย่างเงี้ยว่าพลพวกนายพลน่ะกับนักธุรกิจสีเทารวมกันเนี่ยคุณว่าตัวคุณน่ะจะเป็นขนาดไหนนะคะคุณก็ค้าขายอ่าถ้ามีคุณมีสีด้วยก็มีค้าขายดีนะคะแล้วคุณก็ทำเอ่อเรียกว่าอะไรที่มีเรื่องอำนาจเรื่องอะไรเนี้ยเอ่อเทาๆอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับคุณนะคะเอาง่ายๆก็เป็นเลขที่ควรจะสวดมนต์ไหว้พระเพราะธุรกิจอะไรแต่ถ้าเราทำอะไร ด้วยใจที่แบบว่า บ้าบิ่นเกินไปอะค่ะโอกาสที่เราจะผิดพลาดมีนะคะแล้วก็มีปัญหาใหญ่ด้วยนะคะ